กลับมาช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ
เออ
ช่วงนี้ได้เวลามาขำขันหัวเราะก่อนนอนค่ะ โจ๊กจากพี่โสค่ะ
เด็กนอนใช่ไหม
นอนแล้วนอนตั้งแต่ต้นรายการแล้ว
คุณ เด็กนอนตั้งแต่คุณพูดเรื่องรู้แล้วสิบแปดบวก
ลูกเทสิบแปดแล้ว
คือพ่อแม่เขาฟังปุ๊บเขาไล่เด็กไปนอนตอนนั้นน่ะ คุณไม่ต้องถาม
ยังจะมาถามอีกไม่ต้องถามแล้ว
คุณจะมาถามทำไม
อ่าในบาร์นะบาร์เนี่ยก็มีไอ้ พวกเนี่ยบิ๊กไบค์อ่ะ
บิ๊กไบค์อ่า
หุ่นบึกเลยนะพอไปใส่เสื้อหนังฮาร์เลย์นะ
อืม อืม
สามคนยืนซดเหล้าอยู่นะตัวใหญ่เริ่ม
อืม
นั่งซึนซดเหล้ากันอยู่ใช่ไหม
อืม
นี่ก็มีลุง เดินเข้ามาสะงอสะแงะเข้ามา สั่งเหล้า ซดทั้งสองเป๊ก ลุงเห็นบิ๊กไบค์คนตัวใหญ่สุดก็เดินเข้ามาเลย ไอ้หนุ่ม เมื่อวานเนี่ยนะ เดินผ่าน บ้านย่าเองอะ ย่าเองไม่นุ่งผ้าเว้ยแก้ผ้า ไอ้หนุ่มก็เฉยไอ้สองคนเพื่อนมันเฮ้ย เฮ้ยปกติซัดแล้วนะเนี่ยไม่ไม่เกี่ยวไม่โอ้
ลุงมาปีนเกลียวอะ
อะไรกันเนี่ยบอกไอ้หนุ่มก็เฉยอยู่ลุงบอก ข้าน่ะเห็นแล้วนะย่าเองแก้ผ้าข้าฟาดเลยบอกเฮ้ย
อืม
อะไรกันวะเนี่ยไปกันใหญ่เลยเว้ยนะ
อืม
ไอ้หนุ่มสองคนชักคือท้าทัดไอ้คนนี้ยังเฉยอยู่ที่ว่าแล้วเองรู้ว่าย่าเองอะชอบซะด้วยนะเว้ย
อืมอืม
ไอ้หนุ่มเขาที่ใหญ่ก็ลุกขึ้นมาเลยบอก โอ้เมาแล้วกลับบ้านได้แล้ว
เอออันนี้ดีอันนี้ดี มีหน้าถึงเยี่ยมใช่ไหม เพราะว่าฟาดยากเนี่ย เป็นเรื่องถูกต้องแล้ว
คือที่ถูกต้อง
อืม
เมาแล้วกลับบ้านแล้วปู่ อีกเรื่องนี้สนุกใหญ่นะเพราะว่า
อืม
ที่อังกฤษอ่ะมันมีไอ้งานไอ้อะไรหาคู่นัดบอดใช่ไหม
อืมอืม
อ่า
ก็มี สาวมานั่งถามถามหนุ่มมันหนุ่มคนหนึ่งก็สมัครใช่ไหม
อ่า อ่า
มาถึงมันก็มีไฟขึ้นใช่ไหมว่าคะแนนรู้หายหายมันแค่ดับทีดวงสองดวงใช่ไหม
อ่าข้างบนอ่า
ไอ้สาวถามไอ้หนุ่มบอกว่า เป็นลูกคนเดียวหรือเปล่า หนุ่มบอกไม่หรอกมีพี่ชายคนหนึ่งเพิ่งแต่งงานอ่าไม่แต่งงานแต่งงานไปแล้วแล้วก็มีลูกแล้ว แล้วไฟก็ดับไปดวง นะ
อืม
แล้ว มีบ้านอยู่ไหมหรืออยู่กับใคร บ้านเก่าร้อยกว่าปีนะ ตอนนี้อยู่กับพ่
อืม
อย่าแล้วก็พี่ชายพี่สะใภ้
อืม
แล้วก็ลูกของพี่ชายพี่สะใภ้ไฟก็ดับหลายดวงเลย
เยอะนะอยู่เยอะ
อืมอืม
แล้วอาชีพอะไร เป็นทหาร
อืม
ไฟเนี่ยดับเหลือดวงเดียวปุ๊บหนึ่ง
อืม
แล้วถ้าแต่งงานกับฉันนี่นะ จะเอารถเบนซ์เฟอร์รารี่หรือเบียร์มารับฉันดีอะ
อืม
ย่าเขาบอกบ้านย่าใช้รถม้าอยู่
อืม
ไอ้สาวบอกโอ๊ยไม่เอาอะไรงั้นไม่เอาแล้วฉันน่ะนะ ยินดีร้องไห้รถเบนซ์ดีก็นั่งหัวเราะบนรถม้าไม่เอาหรอก ไฟดับหมดเลย
ปรากฏเป็นเจ้าฟ้าชายชาว
ไอ้หนุ่มหนุ่มหนุ่มก็เดินออกไปก็บอกว่า หนังพิมพ์อังกฤษลงบอกว่าเจ้าชายแฮร์รี่ตกรอบแรก
ใช่เพราะว่าที่พูดมานั่นน่ะคือ
เจ้าชายแฮร์รี่
บ้านเก่าร้อยปีเนี่ยอาจจะเป็นวินเซอร์
วาง
วังวัง
นะ
วางวิน
วินเซอร์
วางวางวาง
เซอร์
เจ้าชายแฮร์รี่ตกรอบแรก
ผมเดาได้แต่แรกเลย
เออ
เออ
โธ่
ขำขำขำ
แต่นี้ขำขำ
โธ่
อ่ะ
ขำขำ
อ่ะโอเค
อ้าว
ค่ะอ่าวันนี้หมดเวลาของเคาะไข่ใส่ข่าวแล้วนะคะ
หมดเวลา
กลับมาเจอกันได้ใหม่ค่ะ ทุกวันศุกร์สามทุ่มทาง News วันนะคะ แล้วก็รีรันกันทุกวันเสาร์ค่ะบ่าย
เออ
ไปสอง
สองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงครึ่ง
ตายแล้วบ่ายสองเมื่อกี้เด็กฟังเลยฟังเลยนะ
อ่ะ
คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ช่วยอธิบายเด็กนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ อ่ะ
โอเค
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ